กับ Channel feelthai YouTube นี่บรรยากาศ รอรถเมล์นะครับที่ท่ารถ ชีเฉินหนานจ้านนะครับก็สถานีรถ Changsha ชีเฉินหนานจ้านก็คือสถานีรถสายใต้นะครับตรงนี้เป็นต่อรถเมล์นะครับสาย7กับ107นะครับ7กับ107จะไป ที่หัวเชอจ้านหรือว่าสถานีรถไฟกลางนะฮะที่อยู่กลางเมือง Changsha นะครับ ก็นี้คนกำลังขึ้นรถผมขึ้นสาย7นะครับอันนี้เป็นช่อง107คนก็กำลังจะรอ รถที่จะมาเข้านะครับ วุ่นวายเล็กน้อยนะครับเพราะสถานีนี้คึกคักนะครับแล้วรถออกแล้วทันทีนะฮะ นี่เขารอรถเที่ยวต่อไปนะครับคนก็จะมารอเต็มต้องรีบขึ้นนะครับค่ารถ2หยวนนะครับก็ประมาณ11 บาทนะครับตามอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ครับต้นปี2014นะฮะ นี่รถก็ออกจากหนานจ้านนะครับชื่อเชิญหนานจ้านนะฮะ เข้าเมืองไปนะครับ ก็ถ้าใครเดินทางมาจากทางใต้นะครับมาจากหนานหนิงมาจากกุ้ยหลินอะไรพวกเนี้ย หรือกวางโจวเขาจะส่วนใหญ่จะมาที่นี่นะฮะ
那个还不等上啊，1:45一头嘞。
ตรงที่เห็นเป็น หลังคาตรงนี้ก็คือเป็นทางลอดข้ามทางหลวงนะครับ
我等生了，我去到这个了。
客们，你们
รถจีนเนี่ยต้องขึ้นรถเมล์จีนต้องขึ้นด้านหน้านะครับแล้วก็จ่ายเงินหยอดเงินลงช่องนะฮะแล้วก็เข้ามา
汽车南站开往
那我到火车站弄了。
Changsha 火车站
เนี่ยเขาจะมีเสียง
塘北，
ประกาศว่า
请您主动
ชี่เชอหนานจ้านนะครับก็คือรถชี่เชอมาจากสถานีรถบขส.สายใต้แล้วก็ไป
及带小孩下一站，
Changsha หัวเชอจ้านนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เขาพูดแบบประมาณว่าให้ที่สำหรับคน ป่วยคนแก่คนท้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
请带好随身携带的物品，准备下车。
แล้วก็พอได้ยินชื่อสถานที่นะครับตามนะครับว่าเต้าเลอเนี่ย
请坐好，站稳，
เต้าเลอ เนี่ยก็คือถึงแล้วนะครับ
请您主动为身边的
เวลาถึงแต่ละป้ายเนี่ยเขาจะมีประกาศชัดเจนนะฮะ
弱病残孕及带小孩的乘客让个座。下一站，省植物园。
นี้ คนขับเหมือนกับบอกว่า ถามเรื่องว่า จ่ายตั๋วหรือยังอะไรเงี้ย ครับรถก็เดินทางต่อไปนะครับ นะฮะ ก็ Changsha นี่ก็เป็นเมืองใหญ่นะครับเป็นเมืองหลวงของมณฑลหูหนานนะฮะ ก็คึกคักนะครับเดี๋ยวก็ชมบรรยากาศนะครับ
新一代珠宝克拉海洋提醒您，省植物园
นี่ก็เสียงประกาศว่า
到了，请前往红星海宁皮草城的乘客，
ถึงที่ไหนแล้วอะไรเงี้ยเต้าเลอนะฮะ
携带好随身物品，准备下车。
ชื่อสถานที่ตามด้วยเต้าเลอนะครับก็ถึงแล้วนะเต้าเลอก็คือถึงแล้วเลอก็แล้วเต้าก็คือถึงนะ
车辆起步，请您坐好、站稳、抓好扶手，请您主动为身边的老弱病残孕及带小孩的乘客让个座。
คือรถบัสเมืองจีนไม่ยากอย่างที่คิดนะครับจริงๆถ้ามีซิมท้องถิ่นเนี่ย
下一站，高升村。
แล้วเรา โหลดแมปนะครับนะฮะเราก็ ดูพวกแมปดู GPS นะครับดูเลยว่าไปที่ไหนยังไงนะครับ
在对的地点下车，在对的时间遇见克拉海洋。王府井斜对面5楼，克拉海洋新一代珠宝，新女性主张。
ครับก็เป็นตัวอย่างการนั่งรถที่เมในเมือง Changsha นะครับมณฑลหูหนาน ประเทศจีนครับผมก็มาฝากกันครับเรื่องราวการเดินทาง พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับผม FEELTHAI ครับ
新一代珠宝克拉海洋提醒您，高升村南到了，请前往上美家居的乘客，携带好随身物品，准备下车。车辆起步，请您坐好、站稳、抓好扶手，请您主动为身边的老弱病残孕及带小孩的乘客让个座。下一站，高升村北。
ครับก็ให้ชมฟังเสียงนะครับ เวลารถเขาจอดป้ายเขาก็จะมีเสียงประกาศบอกนะฮะ แล้วก็เป็นบรรยากาศของป้ายรถเมล์จีนนะครับ ก็เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวผมก็จะตัดภาพไปที่ตอนถึงปลายทางที่หัวเชือจ้านนะครับ Changsha เหอหัวเชือจ้านหรือสถานีรถไฟ Changsha นั่นเองนะครับ ก็ ไปเที่ยวเมืองจีนเนี่ย ก็ลองหากิจกรรมนั่งรถบัสรถเมล์เที่ยวดูบ้างนะครับ เห็นชีวิตเห็นผู้คนอะไรแบบที่เราได้ไปเที่ยวได้เห็นจริงๆนะครับ ก็ลองดูครับไม่ยากนะครับ ไปสุดสายกลับสุดสายนะฮะหรือว่าอยากแวะลงตรงไหนก็ตามสะดวกครับไม่ยากครับขึ้นรถเมล์เมืองจีน
啊，这个10点一看，11点一看，哎，这个差不多有5个小时。那是啊，你现在。嗯。
ครับก็ รถสาย7ก็มาถึงหัวเชอจ้านนะครับสถานี หัวเชอจ้านนะฮะ Changsha หัวเชอจ้านแต่มาจอดอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูนะครับเห็นยอดที่เป็นไฟไหมฮะ ยอดแหลมๆนั่นนะครับคือตัวสถานีนะฮะ เราจะต้องเดินทะลุตรงนี้ไปนะครับ ทะลุไปก็จะเจอห้องขายตั๋วนะฮะ เวลาเดินอยู่ในสถานีรถช่องจอดรถเนี่ยต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่า เนี่ยครับเข้าออกยากเหมือนกันแล้วก็รถ เขาเข้าออกตลอดเวลา ระวังพวกรถบัสด้วยนะครับ เดี๋ยวจะโดนรถบัสชน แล้วก็ระวังพวกกระเป๋าสตางค์ด้วยนะครับ นี่ครับรถบัสก็จะมีไปที่ต่างๆนะครับจอดกันอยู่เต็มไปหมด ของเขาเรื่องระบบรถบัสกับขนส่งมวลชนเนี่ยเขาเชื่อมกันได้ดีครับ มีขายของมีอะไรนะ ขนมปังอะไรไม่รู้ นี่ครับ เดินทะลุนี้ก็จะเจอช่องขายตั๋วนะฮะ ก็เข้าสู่ตัวสถานี อันรถไฟ Changsha นะครับ นี่ครับป้าย Ticket Office เนี่ยฮะ คนเยอะนะครับเนี่ย ผมไม่รู้ผมจะใหม่เพี้ยวหรือว่าซื้อตั๋วได้หรือเปล่านะฮะ เอาไปลองดูครับ โอ้คนเยอะจริงๆ